ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้น้ามนต์กับพามานะครับ เอายางต้นตีนเป็ดพี่น้อง ยางไม้นะครับ ยางต้นไม้นี่ครับ พี่น้อง เอาใส่ไข่มดแดงนะพี่น้องครับ ไข่มดแดงผากครับพี่น้องนี่ครับ น้ามนต์ไปแหย่มาครับ สิมาเอายางใส่กับไข่มดแดงนี่พี่น้อง ไข่มดแดง เอาไข่มดแดงผากนะพี่น้องเด้อ ไข่มดแดงซุมเป็นโตนิดหน่อย <laughs> ครับผม เอายางใส่แล้วพี่น้อง สิไปซิดปลาเข็ง หรือว่าปลาหมอแหละครับ ปลาขาวน้อย ปลาขาวนานะพี่น้องนะครับ วิธีเอายางใส่ครับพี่น้อง เอาสับเลยครับ ยางเขาจะไหลออกมาครับพี่น้อง ยางเขาจะไหลออกมาครับ เอาตรงเอาเลยครับ แล้วก็มาเนียงๆ ใส่น้ำยางครับ เวลาไปกอเบ็ดมันจั่งบ่หลุดนะพี่น้องเนาะ มันจั่งบ่หลุดครับ สูตรนี้นี่ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ดครับ เอาไข่มดแดงใส่ยางครับ ก้อนจังซี่ครับ นี่ เนียงๆ พี่น้อง เอาใส่ยางแล้วก็เนียงๆ ที่ผมก้อนจังซี่แหละ ไป น้ามนต์สิพาไปลองเบิ่งพี่น้อง ไปห้วย อันนี้ใส่ต้นยางอยู่นำบ้านดินี่ ครับ บัดนี้สิพาไปห้วยพี่น้อง พาไปห้วย สูตรนี้นี่ที่เด็ดครับพี่น้อง ไป น้ามนต์สิพาไปเบิ่งวิธีการตกปลาขาวนา นำบ้าน เอ้ย บ่แม่น ปลาขาวนาน้ำห้วยพี่น้อง <laughs> เว้าผิด นี่แหละครับผมพี่น้อง น้ามนต์ก็สิมาใส่นี่แหละครับ เป็นห้วยยาวอยู่พุ้นล่ะครับผม สิมาซิดเบ็ดมื้อนี้ มาตกปลาพี่น้อง ครับ ปลาขาวนา ปลาเข็งนา พี่น้องครับ เป็นห้วยธรรมชาติครับผม ครับ แต่ว่าพุ้นละ ใต้ฮ่มซำสาพุ้นละ หม่องน้ามนต์สิไปนั่งพี่น้อง ครับ อันนี้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อ ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เราครับผม พบกับน้ามนต์พาลุยพี่น้อง มื้อนี้น้ามนต์สิมาซิดปลาขาวนาครับผม ห้วยข้างๆ นี่ครับ ห้วยน้ามนต์จะมาซิดเบ็ด นี่ครับคันเบ็ดน้ามนต์ครับ น้ามนต์ใส่เบ็ดดวงน้อยนะครับนี่ครับ เบ็ดดวงน้อยครับ น้อยอีหลีเด้พี่น้อง ว่ามันเบ็ดปลารดพุ่นละ ดวงน้อยอีหลีครับ นี่ก็หัวอาหารครับ เอามาไว้อ้อยจักหน่อยครับ แต่ว่าอาหารหลักๆ นี่คือไข่มดแดง นี่ครับ กับกอเลยพี่น้อง ครับ อย่างนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ส่ำนี้แหละครับ ไปเบิ่งน้ามนต์ซิดเบ็ดพี่น้องมื้อนี้
เข้ามานู่นแล้วก็ย้อนมา
ครับพี่น้อง
ย้อนมา
ครับ ไข่มดแดงครับผม ไข่มดแดงครับ ครับ ฝากไปถึงพี่น้องนะครับ เซียนตกปลานะครับ ที่มักตกปลาธรรมชาติพี่น้องครับผม อยากจะฝากถึงนะครับ ไข่มดแดงผากนี่ครับ สุดยอดนะครับผม เอาไปใส่ยางคอยพี่น้อง ใส่ยางคอย ยางตีนเป็ดก็ได้พี่น้อง เอาไปขยำขยำขยำใส่ นี่ครับผม หม่องใดที่มีปลาขาวปลาหยังนี่ครับ บ่พลาดพี่น้อง เอาฝากไปถึงนักตกปลาและพี่น้องเด้อ แต่ว่านักตกปลามักซิดธรรมชาติ มื้อนี้น้ามนต์มาลองเบิ่งซื่อๆดอกครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ
ได้แล้ว
ตอดแล้วครับ ปึ๊บ ตอดแล้วครับพี่น้อง อ้าวครับ ผมบอกแล้วไงครับ ไม่ผิดหวังครับ เหยื่อไข่มดแดงไม่ผิดหวังครับ บอกแล้วครับผม ครับ ปลาหมอนา ปลาหมอนาครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่ากินอร่อยครับผม ปิ้งกินกับส้มตำสุดยอด ตอดแล้วครับ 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 อุ๊บ ตอดแล้วครับผม โอ้ สองตัวเลยครับ <laughs> เป็นไงครับ ปลาหมอ ปลาหมอนาครับ นี่ปลาหมอนาครับ สุดยอดครับผม ครับ ไข่มดแดงครับ อย่างนี้เลยครับ แต่ว่ามันอีกตัวเล็กนะครับ พี่น้อง มันอีกตัวเล็กไปหน่อยครับ กินทีละสองตัวเลยครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับผม ตอดแล้วครับ ตอดแล้วนะครับ ตอนนี้ตอดแล้วนะครับ ตอดแล้วครับ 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 โอม บุย บุย ไม่ยอมบุยเลย ปลาอะไร ปลาอะไร ตอดเล่นแล้ว เล่นแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ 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 โอ้ นี่ครับ บอกแล้ว ปลาหมอครับ ตอดแล้ว ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ อ้าว นะครับผม สวยๆครับ ปลาหมอครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับผม ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้วครับ ทุ่นน้ำมนต์จะเป็นปลายแหลมๆ นะพี่น้อง สิได้เฮ็ดใหม่อยู่ ฮึบ อ้าว นี่ครับผม ปลาขาวนาครับผม นี่ ปลาขาวนาตัวสวยๆ เลยครับ นี่ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ พี่น้อง ตอดแล้วครับ จมแล้วครับ จมแล้วครับ จมแล้วครับผม จมแล้วครับผม ขึ้นมาดูสิ โอ้ย ไม่มีอะไรเลยครับ ตอดแล้วครับ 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 ปลาอะไรครับ โอ้ ปลาหมอครับผม นี่ครับ
ต่อไปนี่ไปปรุงเหยื่อใหม่
ตอดแล้วครับ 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 ปุ๊บ เรียบร้อยครับ โอ้ย ปลาหมอตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ตัวงาม นี่ครับ สวยๆ ครับผม ปลาหมอ ตัวใหญ่เริ่มเข้ามาแล้ว ตอดแล้วครับ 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 ไปแล้วครับ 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 ตอดแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ครับ ผมบอกแล้วไงครับ นี่ครับ ปลาหมอครับผม เหยื่อไข่มดแดง ตอดแล้วครับ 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 ปุ๊บ ยกขึ้นช้าๆ ให้ดูเลยครับ เห็นไหมครับ กิ่งไม้ครับ <laughs> ไม่ตายครับ <laughs> นี่ครับ ก่อนนะครับ แล้วทุ่นน้ำมนต์นิดหน่อยแน่พี่น้อง ตอดแล้วครับ โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตอดแล้วครับผม ปลาหมอนาครับ อ้าว เอาจนได้ เอาจนได้ เอาจนได้ครับ
เฮ้ย นายป้อมไหม
ครับพี่น้องครับ ท้องแหล่คักแล้วครับผม ฝนสิตกแล้วครับ ฝนครึ้มมาอีกแล้วครับผม เฮ้ย รถนี่แรงชิบหายเลยวะ ฝนแหล่มาแล้วครับพี่น้อง ท้องฟ้าแหล่มาแล้วครับ ฝนสิตกแล้วครับผม โอ้ ครับ แหล่มาคักแล้วพี่น้อง น้ำมนต์กลับบ้านก่อนเด้อครับเด้อ ครับผมพี่น้องครับ ฝนมาแล้วครับ ฝนสิตกแล้ว น้ำมนต์กลับบ้านก่อนเด้อครับ พี่น้อง ก็ได้อยู่ครับ พอก็ได้บ่หลายดอก เพราะว่ามาแป๊บเดียวหนึ่งพี่น้อง ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวหนึ่งฝนก็แล่มาแล้วพี่น้อง ครับผม ฝากพี่น้องไว้ด้วยครับเด้อ ไข่มดแดงครับ ซิดปลาเข็งนำนา ปลาหมอ ปลาขาวครับผม ไข่มดแดงนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง ใส่ยางควายด้วยครับเด้อ ครับ นี่ก็หมานอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้หลายปานใดดอก มาแป๊บเดียว ครับ มื้อใดแดดๆ เดี๋ยวน้ำมนต์สิมาซิดให้เบิ่งครับ มื้อใดแดดๆ ปลาเข้าดี ครับ สำหรับมื้อนี้กลับแล้วครับผม ครับ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ